สวัสดีครับผม พบกับผมเช่นเคยครับอ๊อดดั๊มซิ่ง อยู่กับหน้างาน เราเหมือนเดิมครับ ทีมงาน ลุงเด่น เสี่ยเด่นครับ อยู่กับงานแปลง300เที่ยวครับเอาเพิ่มอีก100เที่ยวก็เป็น400เที่ยวครับ โอ้ ทางวันนี้เขายังชั่วนะครับวันนี้ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปให้ดู มัวแต่ทำเที่ยวครับรถ งานเยอะแบ่งกันไปหลายที่ นี่ต้องทำเที่ยวครับ โอ้ ทางเหนือไม่ได้ถ่ายช็อตเด็ดให้ดูเลย เดี๋ยววันนี้คาดว่าน่าจะมีช็อตเด็ดนะวันนี้นะ จะได้ถ่ายให้ดู <coughs> โอ้ย ทางครับ ไม่ได้วิ่งทางดีเลยวันนี้นะ อ้าว ไปครับเดี๋ยวไปเทดิน เดี๋ยวมีช็อตเด็ดยังไงเดี๋ยววันนี้ได้ถ่ายให้ดูครับ ถ้างานเริ่ม บางลงเดี๋ยวก็ จะไปวิ่ง อันคาราบาวแดงครับ อำเภอประโคนชัยเรา ตรงนี้ก็ ลุยงานตรงนี้ก่อนครับ งานเข้ามาเยอะ ครับบรรยากาศการทำงานครับ หน้างานเรามาได้เยอะแล้วครับ อยู่กับเจ้ามาร์คทรีครับ SK 100เป็นรุ่น3ครับ ไม่มีช็อตเด็ดให้ดูครับตรงนี้ เริ่มรู้เหลี่ยมรู้ลายกันแล้ว ดูพี่ร็อกครับ เดี๋ยวไปรับดินครับ เริ่มงานช่วงบ่าย ทานข้าวเสร็จก็ลุยกันต่อครับ ป๋าเจ๊ทำอะไร ฝุ่นเยอะครับ วันนี้จะได้ไหมรอบบ่าย จะปิดงาน 400 เที่ยวครับ งานแปลง จะปิดวันนี้จะปิดได้ไหมครับ เหลือประมาณ 20 กว่าเที่ยว 28 เที่ยว วิ่งกันอยู่ 3 คัน แปลงนี้แบ่งรถกันไปครับช่วงนี้งานเข้าเรื่อยๆโอ้ เอาครับเดี๋ยวรับดินครับ เอานำโชครับดินหน่อย อยู่กับเจ้ามาร์คทรีครับ นี่ครับทำงานคล่องนะครับ โอ้ภาพไม่ชัดอ่ะ ฟิล์มไม่ชัดนะฟิล์มจะนำโชคไม่ชัด โอ้ทางออกหนืดครับ ไม่มีช็อตเด็ดให้ดูครับถึงจะหนืดวันนี้รู้เหลี่ยมรู้ลายกันหมดแล้ว อดเลยอดถ่ายช็อตเด็ดเลยครับ โอ้ เนาะ โอ้ ไม่รู้ว่าแมคโครเป็นอะไรครับ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้ามาร์คทรี เอาไปดูกัน โอ้ ตายตายตาย รถดำจอดอีกแล้วครับเนาะ นู่นครับไม่รู้ว่าเป็นไร ลุง เสียสละซ้ายไฮดรอลิกปั๊มยกดำลุงสักเส้นมา
มาเอามาเอามา
<laughs>
พรุ่งนี้จะไปพบแพทย์ แพทย์เปิ้ล
โอ้ทำวงพรุ่งนี้ต้องใส่นั่นเราแล้ว
ใส่อะไร
สบายตัว
อ๋อ
เด็กเว้ย
เดี๋ยวลากรถเหรอ
ตี ด่าเด็กช้างหน่อยสิ
ขาดเหยียบยังกระเหยียบอีกเนาะเหยียบขาด
ดอกดัดดัดดัดเชื่อมดับวับ
มันคาดบ่อยแล้ว
ดัดตัวเด็กกระหรอ
ฮะ
ดัดตัว
วิว
มันคาด
ดัดตัวเด็กกระหรอ
เย่เมียนสูตร
มันสู้
มันคาดบ่อยงี้มันต้องใส่ดอกผ้าใบใส่เหล็กแผ่นเลยนะ
ใช่
<laughs> เอาเหล็ก
ทำส่งจาน
เอาเหล็กแค่นั้น 15 มิลเลยใช่ไหม
จบเลยวันนี้ไม่คาดไม่มีขาด
มีแต่งอ
ดึงกระบะลงเลยเลย
เนี่ยเหมือนเองตัวแรกนะដាក់โซ่ปุ๊บเลิกดำมาเลิก
อ๋อ ใส่ เอาโซ่ไปเกี่ยวกับผ้าดำเหรอผ้าใบหน้า รีบ
ดำมาเลิก
ขึ้นลงมา นู่นอยู่นู่นเลย
ไอไปโอนเอาถอดเรากลับมาใส่กลางคืนไปวิ่งงานโรงแรม ใส่กลางคืนตอนเช้ามาลองยกดำ นู่นผ้าใบขึ้นไปกับดำ โอ้
เรียกตึกเก่งทอง
เมียน
โคนะโคแน่
นู่นเปรียบอย่างละอ้อเลย
เศษกันคุณเนอะ
เชียง
เศษเลยดีกว่า
มอบดู
ไอ้ จุกเองไปหาเศษท่อน้ำอะไรอยู่หลังทะเลมาดิ มันนะมาลงในแวนเดอร์มันเอก
บางไฟสมตึกเลี้ยง โอ้ยเรียบเลยเรียบเลยอย่า จะตึกเต็กตึกเต็กมาตึกเต็กโอ้ เขียนไตรนี่จงกระดาววิจาไปไตรแล้วยุคนี้เลยจ้ะพูดไปเลยมันเลย
รถไมคโครสายระเบิดครับ ติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วลุยต่อ ดูอันได้ป่ะ บรรยากาศหน้างานครับ
รวยบ่
วางเนอะ อ้าว เรียบร้อย มึงเจ๊กอ่ะคิวแรก
มีแต่โบนแล้วออกตัวแรก ไหนมานั่งรอตั้งนาน
อ้าว บรรเลงบรรเลง มันเลงเที่ยวแรก เดี๋ยวสตาร์ทเจ้านำโชคก่อน เอาพี่ล็อกจมแพ็คคู่เลยทีนี้ จมรถเปล่าด้วยเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลุง ลุง ถอยตูดดันถอยตูดดัน มาตั้งลำใหม่ เลยไปเลย ไปเลย ไปไปไป เอา อีกอีก เอา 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 อันนี้อีก มาเลยมาเลยมาเลย ไอ้ดำลบ เองนี่ มาเลยมาเลย โอ้ เป็นกากบาทวะเนี่ยก็ คุณครูเรา มามามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเลย เลยมาเลย โอ้ คุณ ไปเลย ครับ โอ้ ดูน้องบอลไป 7E ครับ ลุยหนืด ทางหนืดอยู่นะครับเนี่ย โอ้ ดู นี่พี่ร็อกครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ